สวัสดีครับ คุณอยู่เพจ Mister Habit Daily Podcast นะครับ อันนี้ก็ก่อนเริ่มต้นเดี๋ยวเราทำ exercise กันตาม podcast เหมือนเดิมตรงที่ว่าเวลาเราฟัง podcast ตัวนี้หรือว่า podcast อื่นๆนะครับ เราพยายามนึกภาพตามว่าเราสามารถนำตัวบทเรียนเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตัว episode กันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็พูดถึงตัว lesson จาก James Clear ซึ่งเป็น podcast ที่ผมฟังคู่กับที่เขาไปสัมภาษณ์กับคุณ Lewis Howes นะครับ แต่มันมี section หนึ่งที่ผมว่าถ้าเกิดใครที่ติดตาม James Clear ใน Atomic Habits อยู่แล้วเนี่ย น่าจะชอบตัว episode นี้เป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือการดีไซน์สภาพแวดล้อมเพื่อที่จะสร้างนิสัยให้ได้ ซึ่งดีไซน์สภาพแวดล้อมของเราเนี่ย มันเริ่มจากการอย่างเช่นหนึ่งเลยคือ ถ้าเกิดเราอยากจะ diet นะเราก็ไม่ควรจะซื้อขนมไว้แต่แรก แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะเป็นคนที่ healthy แบบเนี้ย เราก็พยายามเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เขาทำสิ่งนี้เป็นปกติ เพราะสุดท้ายแล้วที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ที่เราอยากจะเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมอ่ะ เขาบอกว่ามนุษย์เราอ่ะเหมือนจะอยู่เป็นกลุ่ม หรือถ้าเกิดตามที่เขาพูดเนี่ยมันจะอยู่เป็น tribe ซึ่งสิ่งที่พวกเราต้องการน่ะคือ sense of belonging หรือว่าเราต้องการที่จะ fit in กับกลุ่ม เราไม่อยากจะดูแตกแยกออกไป การที่เราทำพฤติกรรมที่แตกแยกเนี่ย บางทีมันจะรู้สึกไม่สบายใจ ซึ่งสุดท้ายแล้วพอเราอยู่ในสังคมที่เราต้องการเนี่ย มันกลายเป็นว่าพฤติกรรมต่างๆที่เราอยากทำอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติของกลุ่ม ทำให้เราทำพฤติกรรมนั้นไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆ episode นี้เนี่ยเราอยากจะโฟกัสไปที่อย่างแรกมากกว่า ก็คือเราจะดีไซน์ตัวสภาพแวดล้อมของเราได้อย่างไรนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาพูดในช่องพอดแคสต์ของคุณ Lewis Howes เนี่ย เขาพูดแบบนี้ครับ The people who exhibit the highest self-control are often the people who attempted the least หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันก็คือคนที่มีพลังในการควบคุมตัวเองมากที่สุดเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มคนที่ต้องทำสิ่งนั้นน่ะน้อยที่สุด แปลว่าอะไร แปลว่าสุดท้ายแล้วคนกลุ่มเนี่ยครับ คือดูเหมือนว่าเขาสามารถควบคุมตัวเองได้เยอะนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาแค่ไม่มีสิ่งรบกวนที่ทำให้เขาไขว้เขว มันไม่มีตัวไหนที่ทำให้เขาออกนอกลู่นอกทางนะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนั้นปั๊บอ่ะ การที่เราอยากไดเอทแหละ มันไม่ใช่ว่าเราไป ยืนอยู่หน้าร้านบุฟเฟ่หรือว่าเราไป ซื้อขนมมาตุนแล้วเราห้ามใจตัวเองแต่มันเป็นการเริ่มจากการที่เราไม่ไปอยู่ในจุดนั้นแต่แรกอันเนี้ยมันก็จะทำให้เรา stay the course ได้ก็คือสามารถทำให้เราทำต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่ง สมมติว่าถ้าเกิดแบบ คุณไม่ซื้อของ พวกขนมขบเคี้ยวต่างๆขนมหวานต่างๆเนี่ยมาไว้ในตู้เย็นแล้วอ่ะคุณก็สามารถหาวิธีทดแทนสิ่งนั้นในตู้เย็นของคุณแทนตรงที่ว่าอ่ะ คุณเปิดตู้เย็นเพราะคุณหิวใช่ไหมปกติคุณอาจจะหยิบตัวขนมไปอันเนี้ยก็ต้องหาอะไรมาตอบสนองตัว needs ที่หายไปเช่นกัน นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นผลไม้ที่ปอกไว้แล้วอ่ะมันกินได้เลยเราไม่ต้องไปปอกเพิ่มเพราะฉะนั้นเรา keyword อีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องง่าย ตรงที่ว่าหยิบปั๊บ เรารู้สึกว่าเราสามารถ take action ได้ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วคุณเปิดตู้เย็นไปปั๊บแล้วคุณต้องมานึกอีกว่าสุดท้ายจะหยิบอะไรดีคุณก็ต้องหาอะไรที่มาทดแทนที่มันง่ายต่อการแบบทำพฤติกรรมที่คุณต้องการเช่นกันเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากหนังสือแล้วเป็นตัวอย่างที่คุณ James Clear ยกมาผมรู้สึกว่า อย่างหนึ่งที่ผมสามารถ add on ได้ก็คือลองเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาเล่าให้ฟังเช่นกัน ซึ่งในเคสเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้โทรศัพท์ให้น้อยลงแล้วก็อ่านหนังสือให้มากขึ้น ซึ่ง อันเนี้ยสำหรับผมอะเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ย แน่นอนว่าแต่ก่อนอะจะหยิบโทรศัพท์มาเยอะ ซึ่งพอสังเกตตัวเองแล้วอะอย่างหนึ่งที่มัน ค่อนข้างทำให้หยิบโทรศัพท์เยอะเนี่ยเพราะว่ามันง่ายมาก ปกติแล้วก็ออกข้างนอกเอาโทรศัพท์ใส่ตรงไหนใส่กระเป๋ากางเกง ซึ่งเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ย มันรู้สึกถึงโทรศัพท์เสมอ เวลาเราเดินเนี่ยเพราะมันแนบกับขาเลยยิ่งถ้าเป็นกางเกงยีนยีนเนี่ยมันก็ รู้สึกว่ามันเกาะติดตัวเนาะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเนี่ยทุกครั้งที่เดินเนี่ยมันเหมือนมีคิว ที่มา trigger เราว่าแบบเออหยิบโทรศัพท์มาเล่นกว่ามันก็คันไม้คันมือมันใกล้มือด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ แก้ได้เนี่ย เรา design environment ยังไงเราดีไซน์ตัวสภาพแวดล้อมของเรายังไง คือผมเริ่มใช้กระเป๋า คือแทนที่เอา โทรศัพท์ไว้กระเป๋ากางเกงใช่ไหม เรามีกระเป๋าติดตัวไม่ว่าจะเป็นเป้หรือว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างเนี่ยเราก็เอาโทรศัพท์ไปไว้ตรงนั้นแทน แต่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทดแทน การเล่นโทรศัพท์เนี่ย คือเราอยากจะอ่านหนังสือเพิ่มอันนี้ก็เลยเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราต้องหาหนังสือติดตัวไว้ตลอดเวลา ซึ่งพอเป็นแบบนั้นปั๊บอะ เวลาเราเปิดกระเป๋ามาใช่ไหมสิ่งแรกที่เราควรเจอไม่ใช่โทรศัพท์แต่มันควรจะเป็นหนังสือ มันควรจะเป็นอะไรที่เรามองเห็นก่อนแต่แรกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะมาทดแทนเนี่ยก็คือเอาหนังสือมาทดแทนตัวโทรศัพท์ไปเลย ดูแล้วอ่ะมันฟังดูก็ง่ายแต่เนี่ยพอทำไปเรื่อยๆผมว่า มันนำไปใช้ได้จริง ซึ่งหลังๆเนี่ยรู้สึกใช้โทรศัพท์น้อยลงมาก แล้วก็อ่านหนังสือได้เป็นเล่ม โดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่บน บี ที เอส ใช่ไหม เราก็มีหนังสือติดตัวเสมอ เวลาถ้าเกิดได้นั่งก็อ่านยาวเลย สำหรับใครที่อยากจะนำ habit นี้ไปใช้โดยเฉพาะ ผมแนะนำว่าหนึ่งคือหนังสือที่เลือกเนี่ยมันก็ควรเป็นหนังสือที่ไม่หนักไป พกพาง่าย เผลอๆถ้าถืออ่านมือเดียวได้ก็ดี เพราะอีกมือนึงคุณน่าจะต้องจับราวเวลานั่ง บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น exercise เนาะตามที่บอกใน introduction เนี่ยสำหรับใครที่ฟังอยู่ เราจะดีไซน์ตัวสภาพแวดล้อมของเรายังไง เพื่อที่จะสร้างคิวที่ดีขึ้นสำหรับคุณลดตัว distraction ของตัวเองออกนะครับ และแน่นอนครับว่าในเมื่อเราสร้างคิวที่ดีแล้วเนี่ย เราจะสามารถหาอะไรมาทดแทนตัวพฤติกรรมที่เราตัดไปได้หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เป็นตัว episode สำหรับทางด้าน James Clear Environmental Design เนอะว่าเราจะทำยังไงให้สามารถสร้าง environment สร้างสภาพแวดล้อมที่สามารถทำให้นิสัยของเราเนี่ยยั่งยืนได้ สามารถทำให้นิสัยของเราเนี่ยเอิ่มเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mister Habit Daily Podcast นะครับ อันนี้ก็อัดในโรงแรมพอดีมาข้างนอก ไม่แน่ใจว่าเสียงเนี่ยจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้อัดผ่านตัวแล็ปท็อปเลยนะครับ ไม่ได้อัดผ่านไมค์เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามผ่านตัว YouTube เนี่ย ก็ฝากกด subscribe กดตัว notification bell นะครับ อันนี้ก็ช่วยตัว channel ผมมากเลย ส่วนอีกช่องทางที่สามารถติดตามได้ก็คือทางด้าน Spotify กับตัว Apple Podcast ก็สามารถกด follow กด like กด share ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mister Habit Daily Podcast ครับ